ไม่ไปเร็วจังเลย
กล้องพอไหมคะลูกค้าค่ะ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันในรอบที่สามค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันในรอบที่สามค่ะอาร์ตยำพัทยานะคะเปิดให้บริการในเวลาหกโมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนของทุกวันค่ะและหยุดให้บริการในทุกๆวันอาทิตย์นะคะเราปรับเปลี่ยนวันหยุดจากวันที่สิบ ยี่สิบและสามสิบของทุกเดือนมาเป็นทุกๆวันอาทิตย์และทุกๆวันที่ทางร้านรู้สึกอ่อนล้าและอ่อนแรงนะคะหากวันไหนทางร้านรู้สึกเหนื่อยทางร้านขออนุญาตหยุดหนึ่งวันนะคะแต่ก่อนจะหยุดจะประกาศให้ทราบผ่านทางเพจ Afteryum ล่วงหน้าหนึ่งวันรบกวนลูกค้าสามารถอัปเดตข้อมูลข่าวสารได้ที่เพจ Afteryum นะคะสำหรับในส่วนของเครื่องดื่มค่ะ Afteryum จัดเตรียมน้ำเปล่าและน้ำแข็งไว้ทางด้านขวามือนะคะลูกค้าสามารถบริการตัวเองได้เลยค่ะหากลูกค้าท่านใดต้องการทานในส่วนของน้ำอัดลมหลากสีนะคะสามารถซื้อและนำเข้าจาก Big C Extra ได้เลยนะคะทางร้านไม่คิดค่าเปิดขวดค่ะแต่ขอความกรุณารักษาความสะอาดให้กับทางร้านด้วยนะคะโดยการเก็บภาชนะทั้งหมดใส่ถุงไว้นะคะบนโต๊ะและทางพนักงานของเราจะเป็นคนจัดเก็บเองค่ะสำหรับในเครื่องส่วนของน้ำผลไม้ปั่นจากร้านเตะนมค่ะโรตีพรีเมียมจากร้านอาตาเรสนะคะขนมครกสิงคโปร์สูตรโบราณและผลไม้สดคุณป้าทั้งหมดนี้ขวามือเช่นกันค่ะอาตยำขออนุญาตสงวนสิทธิ์ในการนำเข้าเครื่องดื่มประเภทแอลกอฮอล์ทุกชนิดนะคะตามมาตรากฎหมายที่ว่าด้วยห้ามจำหน่ายและดื่มสุราในสถานประกอบการและบริการน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดจอดรถเป็นฝั่งตรงข้ามนะคะรบกวนงดสูบบุหรี่ทุกกรณีค่ะเนื่องจากเป็นมลหัวใจน้ำมันนะคะลูกค้าจ๋าเราไม่อยากจากไปพร้อมๆกันค่ะเพื่ออรรถรสในการรอยำและการรับประทานโปรดหากิจกรรมมาทำระหว่างรอขอบคุณค่ะ ขออนุญาตเลยขอตัวไปยำกันก่อนนะคะเจอเจอกันใหม่ในรอบหน้านะคะ แล้วเราก็จะกลับมายำค่ะ มันค้างค่ะ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวขออนุญาตเพิ่มปุ่มให้ค้างแรงขึ้นค่ะ
แรงไปค่ะ
ต้องแรงขึ้นค่ะ
แรงไปค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในช่อง arisakaylachannel นะคะ
โอ้หกครบแล้ว
จะพาทุกคนมาร้าน Afteryum นะคะ มาทานยำแซ่บๆกันที่ร้าน Afteryum นะคะ
หกรวมเบอร์ค่ะเบบี
ตอนนี้เราก็อยู่เคาน์เตอร์ของดุจดิวนะคะ ดุจดิวก็จะ
สิบสี่กล่องเล็ก
ทำกลับบ้านนะคะ
อ๋อสิบหกสิบหก สิบหกกล่องเล็กกับหกรวมเวอร์ครบปะ
นี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำคาราเมลของทางร้านนะคะ เป็นสูตรของทางร้าน
สวัสดีค่ะตอนนี้ทุกท่านกำลังติดตามรับชมนะคะคลิปจากช่องคาริสาอาริ
ค่ะ เออปิดปิด
ขอโทษค่ะเอาใหม่ตึงสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนกำลังรับชมคลิปจากช่อง arisakaylachannel นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ตายละ
อืม
ชื่อช่องผิดได้ยังไงเนี่ย ปิดร้านไปวันหนึ่งลืมเลย
ต้องไปซ้อมไหมละ
วันนั้นมีคนมาถามหาด้วย เอ๊ะช่องพี่อะไรนะที่ชื่อยากๆอ่ะพี่อะไรนะช่องอะไรนะ
ใครถามหา
เป็นเป็นเป็น
แอน
ไม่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 มียูมียูทูบเบอร์อีกท่านหนึ่งมา
หรือเบนเบอรี่ อ๋อเหรอ ทำไมอ่ะ
มาถามบอกเนี่ยเขามีแบบเขาเขาเรียกว่า ยูทูบเบอร์ในสังกัด
พี่ดัมมี่
ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ค่ะ เขาชื่อน้องน้องอะไรสักอย่าง เออเขาบอกว่าเนี่ยมีพี่คนนึงอ่ะหนูชอบดูคลิปพี่เขาอืม
อ๋อเหรอ นึกว่าแต่
ชื่อช่องอะไรนะช่องที่ชื่อยากๆอ่ะนัวปาก ไม่ arisakaylachannel เออนั่นแหละพี่
นึกนึกว่าแต่ช่องนั้นช่องที่ดูดเอาไป <laughs> มาถามหา
ไม่หวาน ไม่หวานทั้งหมด
เขาก็เป็นยูทูบเบอร์เหมือนกันทำไมเขามาถามหาพี่อ่ะ
ไม่ค่ะเขาเขาดูของทุกคนเลย
อ๋อเหรอ
เขาบอกว่าพี่แจ๊ด พี่แอนเบนตูนอ่ะเป็นเป็นยูทูบเบอร์ในสังกัดของ
อ๋อ
After Yum
มีมีคนมีคนว่าไปตอนที่ไปถ่าย อ่าทางนู้นอะ ว่าอะไรออกจาก เอ เอฟ แล้วเหรอ อันนั้นเป็นอ่า Academy แล้ว อ๋อ
กุ้งสดหนึ่งกุ้งสุกได้ค่ะถ่ายเลย
อ๋อ โอ้โห
เออ อุ้ยพี่แจ๊คระวังนะคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเหนื่อยตอนไหนก็บอกนะพี่จะได้หยุดค่ะ
กุ้งสดหนึ่งอาทูโทนหนึ่งกุ้งสุกหนึ่ง เขียนไว้นะทูโทน ปูม้าสาวเพิ่มไข่หนึ่งรวมเพิ่มหนึ่ง มาเดี๋ยวพี่จ่ายเอง
แสบท้องมั่งหรือเปล่าคะเนี่ย
อะไรนะคะ
เนี่ยชิมแบบนี้เยอะๆแสบท้องไหมคะ
ไม่ค่ะ เหมือนชิน
อ๋อเหมือนชินเนาะ
เหมือนลำไส้แล้วก็กระเพาะอะค่ะมันปรับละ
อ่า แรกๆอะแสบไหมคะ
แรกๆเป็นอยู่นะคะมันจะร้อนท้อง
อืม
บัตรคิวที่ยี่สิบห้าครับ ยี่สิบห้ายังอยู่ไหมครับ ลูกค้ามากี่ท่านครับ
วันนี้นี่เท่าไหร่แล้วอะคะ
สี่โต๊ะยี่สิบสามที่น้องกำลังเช็คได้เลย
วัน
แปด
ครับ
นี้แปด
อีกไม่กี่วันก็จะสงกรานต์แล้วเนาะ
ใช่ วันที่สิบสามก็สงกรานต์อีกเปิดร้านเปิดใช่ไหมคะ
ไวจัง เปิดค่ะ
อ๋อ แล้วเราก็เล่นกันที่นี่ใช่ไหม
เราจะเอาน้ำยำสาดกันค่ะน้ำปลาร้าบุ้มบั้ม
เออ
เก้ากล่องเล็ก หนึ่งรวมเจอ ไม่หวานทั้งหมด
ตอนนี้เคาน์เตอ
บัตรคิวที่ยี่สิบหกครับ
ร์
ยี่สิบหกยังอยู่ไหมครับ ยี่สิบหก ยี่สิบหกใช่ไหมครับ มากี่ท่านครับ
แล้วก็อยู่เคาน์เตอร์ของทอดนะคะก็จะมีไก่ทอดนะคะ มีหมูสามชั้นทอดแล้วก็คอหมูทอดนะคะ อันนี้เพิ่งเอาออกมาจากเตานะคะ
ง่วงแล้วเหรอคะ
อาหารอร่อยไหมคะ ตอนนี้แม่แตงก็ยำ ปูม้านะคะ
ใช่ไม่เผ็ดมาก เพราะว่าทีนี้อาจเต็มกลับบ้านเลยนี่ก็หกจุกกลับบ้านไส้กรอกหนึ่งปูม้าไม่เผ็ดปูม้าหอยแครง เอ๊หอยแครงแล้วก็ปูม้า ขอโทษค่ะ กลับบ้านจะมีทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่
ขอบคุณ
ห้าหก
ตั้งใจมากเลย <laughs> เราจะตั้งใจให้พี่ถ่ายมากเลย
เจ็ด โต๊ะหก เอ่อ คุณเบิร์ตศิราชาคะไอที่เพิ่มไข่แดงกลับบ้านนะคะกี่ที่นะคะ อีกสองถูกแล้วถ้าอย่างนั้น จบตามเฉยๆ make sure
อ่าตอนนี้แม่แตงก็ยำหอยแครงกับ ปูม้านะคะ
แม่ฝากชมบอกพี่แจ๊สสวย
เนาะขอบคุณมากค่ะชม
กลับ ฮะ กลับแล้วกลับเมื่อวาน มาแค่นั้นแหละเซอร์ไพรส์แค่นั้นแล้วกลับจบ
<laughs>
เขามาเซอร์ไพรส์ลูกเขาแค่นั้นแหละ
ค่ะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องอริสาเคราด้วยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่แม่แตงน่ารักเนาะน่ารักมากอันนี้
อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยค่ะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนนะคะ เวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ ยังไงก็ สงกรานต์นี้ขอให้เดินขอให้ทุกคนเดินทางปลอดภัยนะคะ สุขสันต์ในวันสงกรานต์ค่ะ